ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช๊อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่า ความเหงาก็เป็นเหมือนสิ่งที่ลอยวนอยู่รอบตัวเรา หลายคนพบว่าตัวเองสามารถรู้สึกเหงาได้ง่ายดายเหลือเกิน แต่รู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เราเหงา ก็เท่ากับเพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตให้กับตัวเอง เพราะความเหงานั้นอันตรายกว่าแค่ทำให้เรารู้สึกซึมๆเศร้าๆ แล้วอันตรายจากความเหงาจะมีอะไรบ้างนั้น เราลองไปดูกันเลยครับ 1. แพร่ระบาดได้เหมือนไข้หวัดงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโก มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโก มีรายงานวิจัยว่าคนที่รู้สึกเหงา มีโอกาสแพร่ความรู้สึกสีเทาๆนี้ไปยังคนรอบข้างได้ง่ายมาก ไม่ต่างอะไรจากเชื้อไข้หวัดเลย แถมยังมีแนวโน้มว่าจะแยกตัวออกจากสังคม เพิ่มความโดดเดี่ยวให้ทั้งตัวเองและคนใกล้ชิดเข้าไปอีก ซึ่งนักจิตวิทยาก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ความเหงามีความเกี่ยวข้องกับทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ ซึ่งสามารถบั่นทอนสุขภาพด้านต่างๆ และอาจทำให้ชีวิตคนเราสั้นลงได้อีกด้วย 2. แค่เหงาก็อันตรายเท่าการสูบบุหรี่วันละ 15 มวน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยบริกแฮมบอกให้เรารู้ว่าความเหงาสามารถบั่นทอนสุขภาพร่างกายของเราได้มากพอกับการเป็นโรคอ้วนหรือการสูบบุหรี่ 15 มวนต่อวันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่บอกว่าผู้ที่มีเพื่อนที่ทำงานอย่างน้อย 3 คนขึ้นไป มีแนวโน้มที่จะมีความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าคนที่ไม่มีเพื่อนที่ทำงานเลย เพราะการมีเพื่อนช่วยให้ความเครียดลดลง และช่วยลดความหดหู่แถมยังมีข้อดีอีกมากมายหลายอย่าง แต่เพราะชีวิตที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยงานทำให้เราไม่มีโอกาสจะได้เจอกับเพื่อนเก่าๆเลย ยิ่งไม่อยู่ในวัยทำงานแล้ว การมองหาเพื่อนใหม่ๆก็เป็นเรื่องที่ยากเข้าไปอีก ดังนั้นถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมจัดมีตติ้งพบปะสังสรรค์กันบ้าง 3. เหงาวัยไหนก็เสี่ยงได้ไม่ต่างกัน นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาได้ให้ความเห็นว่าความเหงาไร้กาจพอๆกับโรคเบาหวาน เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง และพอๆกับการไม่ออกกำลังกายเลย โดยความเหงาของวัยหนุ่มสาวอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการอักเสบของอวัยวะต่างๆในร่างกาย เทียบเท่ากับความเสี่ยงในวัยรุ่นที่ไม่เคยออกกำลังกายฟิตสุขภาพตัวเองประมาณนั้นเลย อีกทั้งการศึกษายังพบด้วยว่า ความเหงาในวัยรุ่นก็มีส่วนเพิ่มโอกาสเกิดโรคอ้วนได้ โดยวัดจากค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI และรอบเอวของวัยรุ่นที่ไม่ค่อยมีเพื่อน ซึ่งพบว่าเด็กกลุ่มนี้มีค่าดัชนีมวลกายที่สูงกว่าเกณฑ์ปกติ เมื่อเทียบกับวัยรุ่นที่มีเพื่อนเยอะและไม่ค่อยรู้สึกเหงา ส่วนความเหงาที่เกิดจากความอ้างว้างโดดเดี่ยวในกลุ่มผู้สูงอายุอาจเป็นปัจจัยกระตุ้นให้โรคที่เป็นอยู่แล้วกำเริบ หรือมีอาการแย่ลงได้ทว่าในกลุ่มวัยกลางคนกลับพบว่า ความเหงาทำอะไรคนเหล่านี้ไม่ได้มากนักด้วยความเป็นวัยที่กำลังวุ่นวายกับการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับครอบครัวและตัวเองจึงอาจมีเวลารู้สึกเหงาน้อยกว่าช่วงวัยอื่นๆนั่นเองนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังทิ้งท้ายด้วยว่าโดยรวมแล้วความรู้สึกเหงาที่เกิดจากความอ้างว้างและโดดเดี่ยวสามารถเพิ่มความเสี่ยงได้ทั้งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองและโรคมะเร็งเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่มีส่วนกระตุ้นการเกิดโรคเช่นพฤติกรรมการบริโภคการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์การออกกำลังกายและการพักผ่อน 4. ความเหงาเป็นเพื่อนสนิทกับความเครียดจอห์น คาชิอโป นักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยชิคาโกเผยข้อมูลจากงานวิจัยว่าความเหงาสามารถเปลี่ยนยีนและสารเคมีในสมองให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาได้ง่ายดายขึ้นอีกทั้งยังลดความสามารถของสมองด้านกระบวนการรับรู้ในส่วนภูมิคุ้มกันก็จะอ่อนแอลงและเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดได้อีกด้วย 5. เสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ในวาระการประชุมของ Alzheimer Association International ณ กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาได้เผยผลการศึกษาเรื่องความเหงาเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์ขึ้นมาโดยมีใจความสำคัญของการประชุมประมาณว่าความรู้สึกเหงาสามารถส่งผลกระทบไปยังสารสื่อประสาทในสมองให้เปลี่ยนไปลดการทำงานของสมองในด้านกระบวนการรับรู้ได้ราวๆ 20% และทำให้เกิดความเสื่อมของสุขภาพสมองได้เร็วกว่าปกติประมาณ 12 ปีซึ่งเร็วกว่าที่ควรจะเป็นอีกทั้งการอยู่คนเดียวเหงาๆก็ยังลดโอกาสได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันน้อยลงจนเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคสมองเสื่อมเพิ่มมากขึ้น 6. การรู้สึกเหงาก็เท่ากับไวต่อเชื้อไวรัสผลการศึกษาที่ถูกเผยในการประชุม Society for Personality and Social Psychology แสดงให้เห็นว่าผู้ที่รู้สึกเหงา อ้างว้าง และโดดเดี่ยวบ่อยๆ มีแนวโน้มจะไวต่อเชื้อไวรัสได้เร็วกว่าคนที่ไม่เหงา เพราะความเหงาทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแย่ลง ทำให้เสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง ความเครียด และการเจ็บป่วยออดๆแอดๆได้ง่ายกว่าปกติ 7. สุขภาพจิตเสียเสี่ยงต่อพฤติกรรมทำร้ายตัวเองในทางจิตวิทยาความรู้สึกเหงาชนิดเรื้อรังและความเหงาอันเกิดจากความอ้างว้างโดดเดี่ยวไม่เพียงแต่ทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่เท่านั้นแต่ยังอาจผลักดันให้เกิดพฤติกรรมแปลกแยกหรือการทำร้ายตัวเองได้เช่นความเหงาที่เกิดขึ้นในวัยเด็กอาจทำให้เด็กขาดทักษะการเข้าสังคมรู้สึกแปลกแยกและอาจเป็นคนต่อต้านสังคมไปโดยปริยายส่วนความเหงาในผู้ใหญ่อาจต่อยอดไปเป็นโรคซึมเศร้าหรือการติดสุราได้เช่นกัน โดยนอกจากทั้ง 7 อย่างที่กล่าวมาแล้วนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยชิคาโกยังเผยความเสี่ยงของความเหงาที่มีผลต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายมาด้วยว่าคนที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวแบบเหงาๆมานานอาจเพิ่มโอกาสการทำร้ายตัวเองหรือถ้าหนักขึ้นมีสิทธิ์ถึงขั้นฆ่าตัวตายได้อีกทั้งคนที่รู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวก็มักจะมีโอกาสนอนไม่หลับด้วยดังนั้นแล้วหากรู้สึกเหงาๆก็อย่าจมอยู่กับตัวเองเฉยๆหาทางคลายความเหงากันดีกว่าเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่จะได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเกิดใครนะครับที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ